ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่ผมรู้สึก relax มาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นบูธแรกที่ผมได้นั่งสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับผู้บริหารนะครับสวัสดีคุณกายครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถ V Class นะ V
ครับ
300นะครับซึ่งคันนี้มีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยที่อัปเกรดขึ้นมาจาก
อืม
MY เดิมนะครับ ยกตัวอย่างให้เราพาคุณผู้ชมไปดูด้านนอกอย่างสีตัว Vintage Blue นะครับ ที่เป็นสีใหม่ของรถยนต์ V Class เลย แล้วก็ตัวนี้เพิ่มฟังก์ชัน MY มาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
Wireless Charge ด้วยนะครับแล้วราคาเริ่มต้นเพียงแค่5,900,000
นี่นะฮะ
บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้สบายไหมครับ
5 ล้านกว่า สบายนี่ผมไม่ได้เวอร์นะ คือรถมันยังไม่ได้เลื่อนอะไร คือมานั่งที่เบาะเนี่ยก็รู้สึกว่ามันนุ่มแล้ว
ใช่
แล้วเราเดินมาทั้งวันนะวันนี้
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าในคลิปนี้ที่เราจะคุยกันนะครับ เราจะใช้เลข 3 ได้สิ้นเปลืองมาก
เลข 3นะ
เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอารถนี่เลยครับ รถตู้เรามีรถตู้มาโชว์
ครับ
3 แบบ
อ่า
Vito V-Class และ Sprinter แต่ก่อนที่เราจะไปดูเลข
อืม
3 เยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมเลข 3 จริงๆเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องใช้ในงานเปิดตัวครั้งนี้ เพราะว่าหัวใจของบริษัท Mercedes-Benz ก็คือรถยนต์รุ่น
อืม
E-Class เนี่ยที่ทำยอดขายมากกว่า
อ่า
2 ล้านคันตลอดตั้งแต่ที่
อ่า
E-Class เปิดทำตลาดมานับแต่ในความเป็นจริงแล้วคำว่า E เนี่ยตัว E เนี่ยเวลามันหมุนไปครับมันคือเลข
อ่า
3
นี่ก็มีกิมมิกนะ
ใช่ครับ มีกิมมิคดังนั้นเนี่ยวันนี้ครับเรามีไฮไลท์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้เจ้าเลข 3 เนี่ยมันมีอะไรบ้างไปชมเลยครับ
เมื่อกี้นั่งข้างในแล้วตอนนี้คุณกายพาผมมาชมข้างนอกแล้ว
ครับกับสีภายนอกแบบ Vintage Blue คันนี้นะครับแล้วข้างๆของเรานี้เป็นรถยนต์รถตู้เหมือนกันครับวีโต้อีกรุ่นหนึ่งอีกทางเลือก
อ่า อ่าครับ
แล้วก็ที่เห็นคันใหญ่ๆตรงนู้นเลยนะครับ Mercedes-Benz Sprinter คันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ารถใหญ่นั่งได้หลายท่านในราคาไม่เกิน
อืม
4 ล้านบาท และที่สำคัญในงานนี้นะครับมีส่วนลดให้มากถึง 450,000 บาทด้วย
อืม
นะครับสำหรับกลุ่มรถตู้ที่มี 3 คันเลข 3 อีกแล้ว
สำคัญเลข 3
อ่ะถัดไปทางนู้นเลยครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไปครับคุณผู้ชมไปเลยครับ
ไปครับไป ไปครับ
โซนนี้จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นรถยนต์ plug-in hybrid
อืม
นะซึ่งรถยนต์ plug-in hybrid เนี่ยเป็นที่มาของที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นครับตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือป้ายโฆษณาต่างๆเนี่ยครับเอ๊ะ Mercedes-Benz ทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทำไมป้ายโฆษณาเลข 3 ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่สงสัยเหมือนกัน
3 ตัวนี้ 3 3 3 3 3 3 3 นะครับหรือ The 333 Campaign ของเรานั่นเองครับด้านนี้นะครับตากล้องครับพาไปดูเลยครับสำหรับรถยนต์
อ่า มาครับ
Mercedes GLC 350e แล้วก็ตัว Mercedes-Benz C 350e และ Mercedes-Benz E 350e ครับ 3 รุ่นอีกแล้วครับ
ในแบบ plug-in hybrid
ในแบบ Plug-in Hybrid ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ขึ้นต้นด้วยเลข 3 C 350 E 350 GLC 350 มีแคมเปญอะไรบ้างนะครับ
นะ
เริ่มต้นครับทั้ง 3 รุ่นนี้ผ่อนง่ายๆครับ ราคาเท่ากันเลยเพียง 33,000 บาทต่อเดือน
อืม
นะครับและยังได้รับ MBSP Easy Care ฟรี 3 ปีครับ และถ้าเป็นลูกค้าเก่า Mercedes-Benz เรามีส่วนลด on top มากถึง 3%ครับ
คุณคิดได้ยังไงเนี่ย <laughs> คุณคิดได้ยังไงเนี่ยเออ
ทั้ง 333 ตัวนี้นี่คือแคมเปญของเราครับ แต่เดี๋ยวเรามีเลข 3 อีกอันหนึ่ง
อ่า
ไปชมด้านนู้นเลยครับ
ไปครับ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงแคมเปญไปแล้ว
อืม
มีอีกเลข 3 ด้วยกันทางนี้เลยครับตากล้องตามผมมาเลยครับ
อ่าไป
กับ Mercedes-Benz G450D Stronger Than the 1980s นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยทั่วโลกมีผลิตเพียงแค่ 460 คันครับ เพื่อเป็นการที่จะฉลองในเรื่องของความเป็นตำนานของรถยนต์ SUV อย่าง
อืม
G-Class นะครับ ซึ่งในประเทศไทย
มีกี่คันครับ
มีเพียงแค่ 3 คัน
สามคัน
ครับ
นี่โหนี่คุณเลข <laughs> เลข
และเรามีจำหน่ายเพียงแค่
เลข
3 สี
สามสีด้วย
สีละ 1 คัน
สามคันสามสี
ครับอย่างสี Agave Green นะครับ แล้วก็ตัวสีข้างๆ Colorado Beige แล้วก็สี Cream White ครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 3 เหตุการณ์อีกเหมือนกัน ทำไมเรา 1980 คืออะไร 3 เหตุการณ์นี้คือ
เออ
จริงครับ G-Class เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1979 แต่ในปี
อ่า
1980 เป็นครั้งแรกที่ G-Class ออกมาเพื่อจำหน่ายกับบุคคลทั่วไป
อืม
เหตุการณ์ที่ 2 ครับเบนซ์ได้ครับได้มอบรถยนต์ที่เป็น Pope Mobile ครับ
ครับ
ให้กับพระสันตะปาปา
อืม
นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ 2 ในปีนั้น 1980 และเหตุการณ์ที่ 3 ครับ เป็นครั้งแรกที่ Mercedes-Benz ร่วมเข้าร่วมการแข่งขัน Dakar Rally
โอ้โห
ปารีส Dakar Rally ก็คือ 3 เหตุการณ์ของรถยนต์ G Stronger Than the 1980 Edition นี่คือไฮไลท์คันที่
คันนี้
1 คันต่อมาอีก 2 คันครับ กับ Mercedes
จะบอกว่ามีสามคันเหมือนกัน
มี 3 คัน เดี๋ยวมาชมด้านนู้นเลยครับ
ไปครับไปครับ เมื่อกี้ไปดูมาแล้ว
หนึ่งไฮไลท์สำหรับ G-Class ไฮไลท์ที่
หนึ่งไฮไลท์
2 ข้างหลังของผมเลยครับ เป็น Mercedes-Benz CLA 250 Plus with EQ Technology ผมเชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ คนตอนนี้นะครับ เวลานี้วันที่ 28 เนี่ย
อืม
คลิปเต็ม YouTube แล้วนะครับ ก็ลองไปชมได้ ซึ่งตอนนี้เราเจาะเข้าไปรถไม่ได้จริง ๆ ครับ คิวแน่นมาก
นั่นจริงนั่นจริง
นั่นคือคันที่ 2 คันถัดมาครับ Mercedes-Benz GLA 200 Night Edition ครับ ก็นี่ครับไฮไลท์ในงานทั้งหมด
ใช่
3 อย่าง 3 รุ่น
สามคันสามรุ่นอืม
3 คันเลยนะครับ และยังไม่หมดครับ ในงานนี้นะครับเรามีตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่สะดวกเลยอะ
ครับ อืม
นะครับ รู้สึกว่าอยากดูที่โชว์รูมใกล้บ้านได้ไหมได้ครับ
อ่า
รถไฮไลท์ของเราหลาย ๆ คันนะครับ อยู่ทุกโชว์รูมทั่วประเทศเลย แต่ถ้าบอกว่ายังไม่สะดวกอีกนะครับ
อ่า
รูปแบบการขายใหม่ของ Mercedes-Benz ครับ Retail of the Future คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าโทรศัพท์มือถือ
อืม
จองรถยนต์และให้รถยนต์ไปส่งที่บ้าน โดยที่คุณไม่ต้องไปถึงโชว์รูมเลย
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ 3 รูปแบบการขายในตอนนี้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นมาชมที่งานครับ ไปที่โชว์รูมหรือจองระบบออนไลน์
อ่า สุดท้ายผมขอสามคำบ้างได้ไหม
ครับผม
สำหรับ CLA นะ
ครับผม
ขายเมื่อไหร่
ขายเดือน 3 ครับ
<laughs> ขายจะสาม โอเค
ครับ อันนี้จริง ๆ นะเราไม่ได้นัดนะเราเตรียมที่จะบอกราคาแล้วก็รับจองได้ที่เดือน
โอเคโอเคครับ
3 ปีหน้าครับ
โอเคครับได้ครับก็เป็นข้อมูลสุดมันนะจาก
ครับ
Mercedes-Benz แล้วก็จากผู้บริหารคนนี้ครับขอบคุณไกลครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ